ครับวันนี้นะครับวันที่ 13 มีนาคม 2564 นะครับ เวลานะครับก็ เที่ยง 15 นะครับเที่ยง 15 ดูสภาพเลยครับว่าเมื่อก่อนเป็นถนนที่คนเดินเยอะแยะมากนะครับ แต่วันนี้สภาพอยู่แบบนี้ครับให้ดูเลยครับเงียบมากนะครับ ทำยังไงนะครับ เราต้องมาร่วมมาช่วยกันนะครับ ว่าให้มาเที่ยวกันนะครับ แต่ยุคโควิดตอนนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับ น้อยมากนะครับ น้อยมาก แต่สภาพที่จะอดหรือจะอยู่กันแบบลำบากนี่ครับ ต่อไปนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับเงียบมากนะครับ และนี่ครับ วินมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้มีคนบ้างไหมครับ
ไม่ครับไม่มีคนเลยครับ
ไม่มีคนเลยใช่ไหมครับ
เงียบเลยครับ
แล้วของพี่ทำอะไรครับพี่ กี่วันนะไม่ได้คนเลย
ได้คนไทย
ได้คนไทยนะครับ แต่ต่างชาติไม่มีโอ้นี่เขาก็กำลังรณรงค์หาเสียงกันอยู่นะครับแต่ พี่หลวงนะครับ
รวมพลังรวมสร้าง
นี่คนดีคนดีนะครับ แล้วดูสภาพนะครับแบบนี้นะครับ เงียบจริงๆนะครับเงียบจริงๆนะครับ มันไม่รู้จะต้องทำยังไงแต่ว่ายังไงก็ต้องมาช่วยกันนะครับ มาเที่ยวกันให้มากนะครับ เพราะว่า จะได้มีสะพัดการเดินกันนะครับ ถ้าเกิดเรามีแต่คำว่าเราอยู่บ้านนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีแน่ การท่องเที่ยวเราต้องดีนะครับเนี่ยครับ โอเคนะครับ สุดยอดวันนี้นะครับ มาถ่ายทำให้ดูนะครับ ของจริงบรรยากาศจริง เวลา เที่ยง 20 นาทีแล้วตอนนี้นะครับ สุดยอดครับ